I don't care their opinion on the way we should be. No.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเจนจะมา Unbox นะคะ เปิดกล่องพัสดุกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าของที่เราได้รับในลังนี้นะคะ จะเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะคะ เปิดออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่เราได้รับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นทุเรียนทอด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทุเรียนทอดนะคะ มีแบบไหนบ้างนะคะในวันนี้นะคะ
ที่เราได้มา
ก็คือทุเรียนทอดนะคะ จากร้านเจสุรีนะคะ บ้านเพจังหวัดระยองนะคะ อันนี้เราได้มานะคะ ในราคากิโลละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เราสั่งมาทั้งหมด สี่ห่อนะคะ ในราคาห่อละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ได้มาทั้งหมด สี่ห่อเลย
จะเป็น
ทุเรียนอบเกลือสองนะคะ แล้วก็จะเป็นทุเรียนอบเนยสองนะคะ เดี๋ยวเราไปให้น้องการ์ตูนลองชิมดูนะคะ ว่าจะอร่อยเด็ดจริงหรือเปล่านะคะ
I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here to show the real, pure and natural love, don't stay dismayed. Now's a moment to dance.
อร่อยไหมคะ ฟินไม่ฟินไม่รู้นะคะ ทุเรียนทอดหนึ่งห่อหมดเกลี้ยงเลย ใครอยากทานทุเรียนอร่อยอร่อยฟินฟินแบบนี้นะคะ ต้องลองเลยนะคะ อันนี้นะคะเจน confirm นะคะว่าอร่อยจริงนะคะ ร้านทุเรียนทอดเจสุรีบ้านเพจังหวัดระยอง ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ ให้กับช่อง Janepitcha ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเจนจะมารีวิวอะไรนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ